สวัสดีค่ะทุกคน M Family Life in the UK ในวันนี้ พาเพื่อนๆมาชมชายหาดที่เมือง Wales กันค่ะ คลิปนี้ถ่ายนานแล้วนะคะ แต่เพิ่งมีโอกาสจะได้เอามาลง เป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์ในช่วงเดือนกันยายน กันยายนอากาศก็ไม่แน่นอนค่ะ บางวันอากาศก็ยังร้อนอยู่ บางวันก็อากาศเย็น ไปทะเลก็ต้องเอาเสื้อโค้ทไปค่ะ เพราะว่าลมค่อนข้างแรงแล้วก็เย็น วันนี้เราไปกันที่ Wales เก็บบรรยากาศชายทะเลมาฝากเพื่อนๆกัน ก่อนจะไปชมคลิปวิดีโอฝากเพื่อนๆกด subscribe ติดตาม M Family Life in ยู เค ไว้ด้วยนะคะ หาด Abergele เป็นชายหาดที่ตั้งอยู่ในเมือง Abergele ค่ะ มีบรรยากาศสงบแล้วก็เหมาะสำหรับการพักผ่อน จุดเด่นของหาดนี้ก็คือชายหาดที่มีกรวดแล้วก็ทรายผสมกันนะคะ มีวิวทะเลที่สวยงาม แล้วก็มีพื้นที่ที่ให้เดินเล่น หรือว่าปั่นจักรยานไปตามแนวชายฝั่งค่ะ นอกจากนี้เขาก็ยังมีจุดชมวิวที่สามารถมองเห็นทะเลไอริชได้อีกด้วย ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆสนใจที่จะไปเที่ยวหาด Abergele ก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกพื้นฐานแล้วก็ครบครันนะคะ ทั้งที่จอดรถ ห้องน้ำ แล้วก็ร้านค้าเล็กๆ เหมาะสำหรับครอบครัวที่มาพักผ่อนแบบเงียบๆ แล้วก็คนที่ชื่นชอบการถ่ายรูปวิวทะเลค่ะ นอกจากนี้เพื่อนๆก็ยังสามารถที่จะตกปลาได้อีกด้วยนะคะ เขาอนุญาตให้ตกปลา สำหรับคนที่ชื่นชอบธรรมชาติบริเวณชายหาดก็จะมีเส้นทางเดินเขาแล้วก็ทุ่งหญ้ารอบๆให้สำรวจด้วยค่ะ หาดนี้ไม่คึกคักเหมือนหาดท่องเที่ยวหลัก ซึ่งคราวก่อนหม่อมได้พาเพื่อนๆไปชมกันแล้ว เป็นหาดที่เหมาะกับคนที่ต้องการความสงบ แล้วก็หลีกหนีจากความวุ่นวาย แล้วก็จะได้เพลิดเพลินกับธรรมชาติ วันนี้ก็พากินส้มกับสนุกสนานไปด้วย แล้วก็ปูเสื่อนั่งริมหาด หม่อมก็ถ่ายวิวทะเลกำลังรอน้องมิลลี่กับอดัมไปซื้อ fish and chips มาทาน หม่อมเคยทำคลิป fish and chips ไว้แล้ว มาเที่ยวทะเลก็ต้องทาน fish and chips ห่อกระดาษแบบนี้ละค่ะ แต่ดีที่ว่าหาดนี้มีนก seagull ไม่เยอะนะคะ ปกติแล้วนกมันจะบินบนหัวเราค่ะ แล้วมันก็จะคอยจ้อง <laughs> พร้อมที่จะฉกอาหารไปกับมือ หาดนี้ไม่ค่อยมีนกเยอะเท่าไหร่ อาจจะเป็นเพราะว่าเป็นหาดเงียบๆ ไม่ได้มีนักท่องเที่ยวเยอะ ดีค่ะ จะได้กินเพลินๆ กินแบบไม่ต้องกังวล ประมาทไม่ได้นะคะทุกคน นกที่นี่นะ ฉกอาหารไปกับมือ คือไม่ได้โดนกับตัวเอง แต่ว่าเคยไปเที่ยวทะเลกับพ่อปู่ แล้วพ่อปู่ก็บอกว่าต้องระวังนะ เพราะว่านกจะบินฉกอาหาร ตอนแรกก็ไม่เชื่อค่ะทุกคน แต่เห็นมากับตาแล้วนะคะ นกมันจ้องแล้วก็ฉกอาหารไปกับมือเลย อากาศวันนี้ค่อนข้างที่จะเย็นพอสมควรเหมือนกัน พวกเราก็เดินไปมารอบๆหาดสักพักก็กลับนะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกวันที่สนุกค่ะ ทะเลสวยๆต้องมาแถว Wales เนี่ยแหละค่ะ Wales ก็เป็นเมืองที่รายล้อมไปด้วยทะเลวันหลัง วันหยุดเสาร์อาทิตย์นะคะ จะไปเที่ยวไหนกันอีก หม่อมจะเก็บภาพบรรยากาศสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆในประเทศอังกฤษมาฝากเพื่อนๆกันนะ ยังไงชื่นชอบคลิปนี้ชื่นชอบบรรยากาศทะเล มันอาจจะมืดมืดมัวมัวมนมนนิดนึงนะคะ แต่ก็เป็นอีกหนึ่งบรรยากาศหนึ่งค่ะ เงียบสงบไปอีกแบบ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะ เวลามีคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดชม วันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ